แสน ว่าเราไม่ดีเท่าใครแต่ในใจก็รักไม่เปลี่ยน อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่รักที่ดีรักไม่มีแต่ไม่เคยได้รับจากใครมีเพียงคนนี้ มีชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่ คำนี้ใครสักคน ทุกนาที แม้เราวันนี้เติบโตสักเท่าไร ถ้ามีใครสักคนแอบไปร้องไห้อย่างน้อยใจ เมื่อเราทำเป็นเหมือนรำคาญ ร้อยล้านความผิดของเราที่ใครเขาไม่ใยดี มีคนคนนี้คนเดียวที่ให้อภัยปรากฏว่าแสนละอา ว่าเราไม่ดีเท่าไรแต่ในใจก็รักไม่เปลี่ยน อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่รักที่ดีรักไม่มีแต่ไม่เคยได้รับจากใครมีเพียงคนนี้ มีชีวิตก็วางให้ได้คำเล็
มันสเต็ปเออแต่มันก็
กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่
เออ